สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม มื้อนี้บรรยากาศยังไม่แรงครับพี่น้องครับ บรรยากาศยังไม่แรงแดดลมลมตกนะครับ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องครับมาเปิดราคาควายแม่ลูกเด้อนะครับผม เปิดราคาควายแม่ลูกนะครับพี่น้องครับผม ควายแม่ลูกผูเด้อครับพี่น้องครับควายแม่ลูกผูครับ เพิ่นว่าเป็นลูกของเจ้าน้ำโชคเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับผม เป็นลูกผูครับ ควายตัวนี้ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับนี่ครับลูกตัวที่สองของเพิ่นนะครับ ตัวที่สามครับบ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับยังไม่ได้ตรวจพี่น้องผู้ใดมักก็เอาไปรุ่นเอาเด้อนะครับพี่น้องครับ ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวแม่นะครับพี่น้อง ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวแม่ตัวที่สองเป็นตัวผู้นะครับผมนี่ ตัวที่สามพี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับก็คาดว่าก็สิเป็นตัวแม่ครับเพราะว่ามันสลับกันนะครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องครับ ทรงลูกงามๆครับสายอ่างเบื้องลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ สายอ่างครับ เดี๋ยวเราไปเบื้องหน้าตาเพิ่นนี่ครับพี่น้องครับ หน้าตาสวยครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่เด้อครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้องครับ คอเล็บคอขาดีครับถุงศอกถุงเท้าก็มีนะครับพี่น้องครับ หางสวยครับหางบ่เล้าบ่ดอกเด้อครับพี่น้องครับผมหางบ่เล้าบ่ดอกนะครับ กินยาดีครับพี่น้องเบิ้งรถครับผม กินยาดี นะครับ เบิ้งลูกคนครับพี่น้องลูกตัวดีครับ อัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับผมแข้งขาใหญ่ เป็นลูกของเจ้าน้ำโชคครับพี่น้องก็เบิ้งเอาเด้อนะครับผม ลูกเพิ่นนะครับ เป็นตะสังครับพี่น้องครับ ลูกนี้ได้อยู่ประมาณ สองเดือนที่สามเดือนนี่นะครับผมนะครับ ลูกได้อยู่ประมาณสองเดือนสามเดือนครับพี่น้องนะครับผู้ใดมักนะครับหาแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับผมผมนี่เปิดไว้นะคะเจ็ดสิบเก้าคะแนนเด้อครับพี่น้องครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันต่อรองได้คือเก้านะครับพี่น้อง เจ็ดหมื่นเก้าพันต่อรองได้นะครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดหกสี่เก้าครับผู้ใดสนใจของเบิ้งก็ได้นะครับ อยู่ไก่เขาก็มีรถส่งให้เด้อครับพี่น้องครับผม นะครับ เปิดไว้ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ แม่ลูกแม่ทรงลูกงามๆครับพี่น้อง แม่เพิ่นสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะครับ แต่ว่าทรงลูกงามครับพี่น้องลูกตัวแรกเพิ่นสูงก็แม่เพิ่นนะครับผม ลูกตัวแรกสูงก็แม่ครับพี่น้องสนใจก็ โทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับพี่น้องครับ โทรมาสอบถามต่อรองราคากันได้ครับผมมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องสำหรับการรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ